สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาซิดกบเด้อพี่น้องเด้อ ซิดกบเด้อ ตามมา ตามมา ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้กบแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กบแล้วพี่น้อง กบตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> กบตัวใหญ่พี่น้อง พี่น้อง <laughs> กบตัวใหญ่ เห็นบ่เนี่ย กบตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ ซิดกบเด้อ ซิดกบเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หากินง่ายบ่พี่น้อง หากินง่ายบ่ หากินง่ายบ่พี่น้อง กบ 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 ครับพี่น้อง ได้แล้วเด้อกบเด้อ ตัวใหญ่เพิ่น กบ กบ ครับ กบ เหลืองหุยๆ พุ่น โอ้ย กบ กบ ได้อ่อมแล้ว อ่อมแล้ว ได้อ่อมแล้ว ได้อ่อมแล้ว อ่อมแล้ว ได้อ่อมแล้วพี่น้อง เอาไปอ่อมกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ แทน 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 โอ้ย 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 เอา สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ แลงนี้ อ่อมก่อน อ่อมกบ อบ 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 ยามเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำพรำ กบมันก็ร้อง อบ อบ